สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เรามาดูปัญหาของตลับเมตร แล้วก็วิธีการแก้ไขกันนะครับ ปัญหาตลับเมตรเนี่ยที่เราพบบ่อยก็คือ เวลาเราดึงสายมาเนี่ยถึงเราจะซื้อมาใหม่ๆก็ โอกาสเสียก็สูงนะครับสำหรับอันนี้ผมซ่อมแล้ว อันนี้ครับ ซ่อมแล้ว ใช้งานได้จริง เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันครับก่อนอื่นเราต้องถอด ถอดน็อตเลยครับ สามจุด เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับว่าสาเหตุที่มันเสีย นี่ครับ ส่วนใหญ่เลยที่ที่พบนะครับก็คือ แกนตัวนี้ครับมันจะหัก เท่าที่ผมแกะดูนะครับคือส่วนใหญ่แกนมันจะหัก มันก็เลยทำให้ ลานภายในเนี่ย มันไม่สามารถคืนตัวได้ สำหรับการแก้ไขนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ จะมาทำแกนนะครับนี่ตัวนี้ ซึ่งผมทำไว้แล้ว ก็คือทำมาจากเนี่ยครับแปรงสีฟัน ก็คือเราจะใช้ช่วงนี้ครับ ช่วงคอ ถ้าตรงนี้ไม่ตรงเราก็ โดนไฟสักนิดนึงนะครับเราก็เราก็ดัดให้มันตรงก็ใช้ได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็ใช้เลื่อยนะครับเลื่อยเลื่อย ไม่เลื่อยตัดเหล็กเราด้วยครับผ่า อันนี้ความยาวผมจะใช้ประมาณ ที่ใช้จริงๆเลยนะครับอยู่ที่ สองจุดสาม วัดไปเลยครับ สองจุดสาม เซน นะครับแล้วเราก็ตัดแล้วก็ทำการผ่า หลังจากผ่าแล้วนะครับเราก็ จะเจาะรูนะครับเจาะ ใช้ ใช้เหล็กแหลมนะครับ นำไปก่อนแล้วก็ ไข เกลียวปล่อยนะครับขันเข้าไป สำหรับตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราขัดจนเสมอแล้วเนี่ย เราก็ใช้เกลียวปล่อยนะครับยิงยิงจากข้างในนะครับให้ทะลุออกไปด้านนอก นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกัน เราก็จะใส่เข้าไปเลยครับ หลังจากที่เราเจาะทะลุแล้วเราก็หมุนเข้าไป อันนี้จะเป็นการสร้างแกนใหม่นะครับ อ่านี่ก็หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ปลดสายออกก่อน อันนี้หลังจากที่เราปลดสายออกมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการใส่ วิธีใส่นะก็สวมลงไปเลย อันนี้เราก็จะได้แล้ว ก็จะใส่อยู่ในลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาดูภายในก่อน เนี่ยขึ้นมาเลยครับ อันนี้ว่าจะเป็นเป็นลานภายในนี่ครับ แกนที่หักคาอยู่ ไม่ใช่ทิ้งไปเลย ครับอันนี้เวลาใส่แล้วก็ ใช้ครีมนะครับ หนีบขึ้นมา แล้วก็ยัดลงไปเลย อันนี้ก็คือเป็นวิธีการใส่ หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ พอเราใส่ปุ๊บเราก็มันจะมีปลาย ด้านนี้ครับให้เราพับไปด้านบนนะครับ เวลาเรา หมุนลานเนี่ยมันก็จะ ม้วนทับไปอีกที หลังจากที่เราใส่แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เก็บปลายนิดนึง เพื่อความแข็งแรงนะครับ ก็ใช้ครีมบีบแบบนี้เลย แล้วเราก็จะใช้เหล็กแหลมนะครับลนไฟ มาจี้ นะครับ เพื่อให้มันติดกัน จะเป็นเหล็กอะไรก็ได้ครับลวดก็ได้ตะปูก็ได้ครับ ให้มันมีความแข็งแรงขึ้นอีก ครับหลังจากที่ เรา ใช้เหล็กแหลมนะครับ ลนไฟแล้วเราก็มา ทำการติดบริเวณ รอยผ่านะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้จะแข็งแรง นะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอน การตั้งลาน อันนี้เราก็สวมเข้าไปเลยครับ ปิดไปอย่างเดิมครับ อันนี้เรามาดูวิธีการตั้งลานกันนะครับ เราก็ จับจับตรงปลายนะครับ รวบเข้ามาแล้วเราก็ จับ นี่ไว้นะ ตรงที่เราใส่ลานแล้วเราก็หมุนบริเวณด้านล่าง นะครับ หมุนตัวนี้นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับเพื่อเป็นการตั้งลาน หมุนไปประมาณสักห้ารอบสิบรอบก็ได้ครับ เดี๋ยวผมลองแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะจับอันนี้ไว้ แล้วก็จะมาใส่สายนะครับ วิธีใส่เราใส่จากด้านบนออกไปนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆปล่อย ปล่อยมือนี้นะครับ ซึ่งเราจะประคองไว้ เขาก็จะหมุนเข้าไปแล้วครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนฝ่าสายเราจะหมด พอเรา เราก็ดึงออกมาหน่อยแล้วเราก็ตั้งใหม่ครับ ตั้งแบบเดิมครับ อันนี้จะเป็นการตั้งลานนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะหมุนเข้าเหมือนเดิม ทำไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับหลังจากเรา ม้วนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ เนี่ยครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาใส่ฝาประกอบ แล้วก็ลองใช้งานจริงมาดูนะครับ ที่ประกอบก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะ ประกอบน็อตเข้าที่เดิมนะครับ อันนี้ก็ ใส่ไปอีกหนึ่งตัว นะครับ สำหรับเสานี้คือภายในมันหักครับ คืออันนี้มันจะเป็นอัน ใช้มาประมาณเป็นสิบปีนะครับคือเสามันจะหักหมดแล้ว อันก็เลยเอามาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะเนี่ย หลังจากเราทำแล้วนะครับ ใช้ได้จริงครับ ลองไปทำใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ